นี่นะครับเป็นรองเท้าของผู้เสียชีวิตทั้ง2รายนะครับ ที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ จากรอยที่ชนแล้วนะครับรถกระบะชนตั้งแต่ตรงเสาไฟต้นนี้ครับ แล้วก็ลากนะครับ ลากยาวมาศพแรกนะครับศพแรกอยู่ตรงเสาไฟ เสาที่2นะครับศพแรก อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปอีกหน่อยครับ ประมาณ30 เมตรนะครับ อยู่ที่เสาไฟเสาที่3นะครับ ศพที่2นะครับ แล้วก็รถกระบะแล้วก็ลากมอไซค์นะครับ ไปตรงโน้นนะครับ กระบะคันโน้นนะครับ โน้นนะครับ กระบะคันโน้นนะครับ ที่ลากมอไซค์ไปนะครับ ตอนนี้ ลากยาวประมาณ200 เมตรได้ครับ จากจุดเกิดเหตุนะครับ
ค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
ผมไม่มาทางตรงมาพี่แบบ
เราขับมาเร็วขนาดไหน
ถ้ามาแค่
มาถึงลากมันมาถึงลากไกลไปถึงขนาดนู้นน่ะลากไป100 เมตรนะ
ใช่ตรงโซนผมตกใจครับตรงโซนแล้วผมเห็นแค่สิ่ง
เราตกใจก็เลยจะหนีแต่หนีไม่ได้เพราะรถมันติด
ไม่ได้ไม่ใช่ครับไม่ได้หนีครับเพราะว่าผมตั้งแต่ผมโซนอะไม่มีใครอยู่เลยแถวเนี้ย
มีคนก็เห็นตอนชนเลย
ใช่ผมก็จอดรถเลยดับเครื่องจอดรถเลยผมก็เลยเดินมาดูตรงนี้
แล้วเราไปไหนมา
ผมไปซื้อหา กับข้าวครับ
รู้สึกยัง รู้สึกตัวยัง รู้สึกตัวยัง ฮะ ตัวยัง